เย้ยินดีต้อนรับสู่ challenge วาดรูปกันอีกแล้วว้า
เย
วเบนดี้ก็มาเจ้าหมีก็มานะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาวาด
้
G-Man กันซึ่งไม่ได้วาดแบบว่าพวก skibidi ตัวอื่นเลยเนาะ G-Man เนี่ยยังไม่เคยวาดเลยเจ้าหมีอ่ะมาดูกันนะว่าภายในหนึ่งนาทีเนี่ยใครจะวาดได้ไวและสวยที่สุดนะครับเพื่อนๆเชียร์กันได้เลย
ใช่ ถ้าชอบใครก็คอมเมนต์กันมาได้เลย
ใช่ใช่เชียร์ใครก็คอมเมนต์กันได้นะตัวนี้อ่ะพร้อมแล้วจับเวลาหนึ่งนาทีเท่านั
ใช่ เอาเวลานี่นี่วาดวาดวาด
้ น มาแล้ว
G-Man ปึ๊บ
อ่ะ G-Man เป็นส้วมนะเจ้าหมีนี่ครับหัวเป็น G-Man นะครับเพื่อนๆเคยเห็นตัว G-Man มะในร่าง
นี่
gmod แล้วก็ตรงนี้เป็นส้วมส่วนเบนดี้อันนี้วาดโถส้วมก่อนนะครับปึ๊บของเบนดี้เป็นสีแดงนะครับของเจ้าหมีเป็นสีน้ำเงิน
ใช่ของฉันเป็นสีน้ำเงินสลับกันบ้างนี่ใช่
ข้างบน วาดหน้าก่อนปึ๊บแล้วก็ยิ้มนี่ ปากฉีกเลยโอ้โหยิ้มเจ้าเล่ห์มากๆเจ้า G-Man เนี่ย พร้อมหรือยังใกล้จะหมดเวลาแล้วอีกสิบวิสุดท้ายมาดูเบนดี้กันบ้างดีกว่าเบนดี้ยังไม่ได้วาดปากนะครับวาดจมูกก่อนตรงนี้จมูกเออเดี๋ยวจมูกเป็นลูกศร
ยัง
<laughs> หมดเวลา
ปึ๊บ
อ่ะทุกคนดูได้เลยว่าภาพของใครสวยกว่านะครับหรือใกล้เคียงที่สุดนะครับระหว่างเจ้าหมีกับเบนดี้มาดูของเจ้าหมีก่อนอ่ะเป็นอย่างนี้นะครับโอ้มีฟันด้วยดูหน้าตาเจ้าเล่ห์มาก
นี่ ใช่มีฟันด้วยเป็นไง G-Man ของฉันนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยดู
ๆอ้อ โอ้โหเบนดี้ <laughs> นี่ครับ เบนดี้จะเป็นอย่างนี้นะครับปากเป็นรูปหัวใจเลยอ่ะเพื่อนๆก็โหวตกันได้นะว่าชอบใครระหว่างเจ้าหมีเบนดี้เพราะอะไรนะครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยไปไปดูภาพต่อไปกันดีกว่าเอาละตอนนี้ G-Man อัปเกรดร่างแล้วนะครับมี jetpack อยู่ข้างหลังแล้วก็พร้อมกับปืนข้างหนึ่งโอ้โหไม่รู้ว่าจะยากกว่าเดิมหรือเปล่าเจ้าหมีกับเบนดี้
ไม่ยากหรอกบอกง่ายๆเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันวาดปืนวาดนู่นวาดนี่ใส่ให้แป๊บเดียวก็ได้นะบอกไว้ก่อนเลยนี่ทุกคนถ้าเกิดว่าชอบหมีก็กดหนึ่งกันเข้ามาชอบเบนดี้กดสองเชียร์กันเลยว่าใครจะชนะวันนี้เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยมา
อ่ะ อ่า ได้เลยสามสองหนึ่งจับเวลาภายในหนึ่งนาทีเท่านั้น
มาเลย นี่แฟนคลับหมียกมือขึ้นส่วนแฟนคลับเบนดี้ไม่ต้องยกมือออกเก็บไว้
ฟืบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันยกมือให้เบนดี้นะอ่ะยกมือให้คนหนึ่งก็ได้
งั้นแก งั้นแกก็ไม่ใช่แฟนคลับฉันฉันไม่จ่ายเงินให้แก
อ่ะฉันเป็นแฟนคลับแกด้วยละกัน
ฉันไม่จ่ายเงินบอกไว้ก่อน
<laughs> นี่เป็นด้อมทั้งสองคนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องเป็นด้อมฉันคนเดียวบอกไว้ก่อนเลยที่นี่หมีใหญ่ต้องเป็นด้อมหมีเท่านั้น
<laughs> ฉันเป็นด้อมนี้ดีกว่า G-Man <laughs>
ไม่เอาอย่าเป็นด้อม G-Man บอกไว้ก่อนไม่ดี
อุ้ยวาดปืนได้เร็วมากเลยเจ้าหมี
เอ้บอกไว้ก่อนเลยหมีอ่ะเทพเทพเจ้าขั้นเทพในการวาดรูปนี่
อ๋อ อ่ะ
นี่ดู
ดูเออเบนดี้ดีกว่าโอ้ยเบนดี้ก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ยหมดเวลา
นี่
วางสีได้อ่ะมาดูกันนี่คือภาพของเจ้าหมีนะครับมีปืนมีส้วมครบนะครับ
เน้นพูดไม่เน้นวาดบอกไว้ก่อนเลย
อ่าส่วนเบนดี้นี่มีปืนเหมือนกันมี jetpack ด้วย
นี่นี่เน้นอะไรเนี่ยฮะปืนอะไรเนี่ย
ปืนฉีดน้ำ ก็มีปืนเหมือนกันล่ะเจ้าหมีอ่ะเพื่อนๆตัดสินเอาแล้วกันนะกรรมการเราไม่ตัดสินนะครับเราให้เพื่อนๆตัดสินโอเคไปดูภาพต่อไปดีกว่าโอ้โหครั้งนี้ GMan เอ็ม เค สาม ปืนเยอะมากๆเลยแล้วก็มีหูฟังด้วยอลังการสุดๆไม่แน่ใจว่าหนึ่งนาทีจะไหวหรือเปล่างั้นเดี๋ยวฉันจะจับเวลาแล้วนะปึ๊บจับเวลาเอาเลยมี jetpack นะครับเหมือนกันหูฟังยี่ห้ออะไรเนี่ย GMan ตัวนี้ไม่ได้ใส่ยี่ห้อขึ้นมา
ถ้ายี่ห้อไหนสนใจติดต่อเข้ามาก็ทักมาที่หมีได้เลย
อ่า ทำไมบี
ช่องต่อตอบิโดทักมาเลย
บีบีจะฟังหูฟังเหรอ <laughs> ใช่
ใช่เราฟังหูฟัง
มาดูของฝั่งเบนดี้กันบ้างดีกว่าเบนดี้เริ่มจากการวาดหูฟังก่อนแล้วก็วาดใบหน้านะครับนี่ครับหูฟังอันนี้แต่ว่าเหมือนหน้าตาเจ้าเล่ห์กว่าเดิมหรือเปล่าแต่อยู่ในโถส้วมนะครับ เอ็ม เค สาม โอ้เจ้าหมีวาดลำตัวได้เร็วมากๆแต่ตอนนี้สี่สิบหกวิแล้วส่วนเบนดี้ยังไม่ได้เริ่มวาดลำตัวนะครับต้องเร่ง speed หน่อยแล้วหมดเวลาวางสี
นี่แน่ได้แล้วเย่เย่เย่
อ่ะให้เทียบกันเลยสองฝั่งนะครับเจ้าหมีกับเบนดี้นะครับดูของเจ้าหมีหน่อยนี่เจ้าหมี
เป็นไงของไทยเป็นไงนี่หน้าตาอย่างว่าล็อกแมนเลยบอกไว้ก่อนเลยนี่
หูฟังมีไหมหูฟัง
นี่ที่หูฟังอ่ะของโปรดเลยหูฟังอ่ะบอกไว้ก่อนเลย
นี่ อ่ามีปืนนะครับมีปืน
สปอนเซอร์คนไหนสนใจติดต่อหมีมาได้เลยอ่ะทุกคนนี่ถ้าเกิดใครชอบหมีนะก็กดหนึ่งกันเข้ามาส่วนใครชอบเบนดี้ก็กดสองกันมารัวๆเลยเร็วเร็วเชียร์ใครรักใครก็คนนั้นเลยกดกันเข้ามาใช่เย่เย่เย่
อ่าแล้ว นี่ ภาพเบนดี้ แล้วต่อตอปิโดอ่ะ
กดไปวิดีโอกดศูนย์เพราะเป็นหัวไข่
หัวไข่อะไรนี่คือ G Toilet ดูเพิ่มเขาขึ้นมา
มันมีทอยเล็ตยังไงฮะไหนตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยฮะดูดิโอ้โหหน้าตาหน้าตากว่าเทพเจ้าโลกีเลยนะเนี่ยนะ
มันคือ G Toilet เจ้าหวีโอ้ดูหน้ามันสิขยับได้ด้วยอ่ะโอเคมาดูกันว่าใครจะวาด
ฮะ แม็กโดนเลยขี้แตกเลยเนี่ยดูดิฮะเนี่ยท้องร่วงโอ้โห
<laughs> มาดูกันว่าใครจะวาดได้เร็วกว่ากันนะสามสองหนึ่งไป
นี่แน่ปึ๊บนี่แน่
ฉันสงสัยว่าตรงหน้ามันนี่ใส่อะไรไว้เนี่ยเหมือนเครื่องนวดหน้าเลย
ปึ๊บนี่แน่ ปึ๊บนี่แน่
What? เนี่ยเครื่องนวดหน้าเดี๋ยว <laughs> เออแล้วก็ใส่เขาตรงนี้ไหนวาดยังอ๋อวาดส้วมก่อนเหรอเจ้าหมี
ปึ๊บนี่แน่เครื่องนวดหน้าด้วยดูดินี่ มีเขา ไอ้วาดส้วมก่อนแล้วค่อยวาดเขาทีหลัง
นี่ อ่าใบหน้าแล้วมันก็มีปืนด้วยนะสองข้างแต่ตัวเมื่อกี้มีปืนเยอะกว่าส่วนเบนดี้วาดใบหน้าก่อนนะครับนี่วาดเขาปึ๊บมีอยู่เขาหนึ่งที่แบบว่าไม่ดีเลยอ่ะ
นี่ นี่เดี๋ยวไว้ก่อน เขาไว้
เขาไม่รักฉันแล้วเจ้าหมี
โอ้โหหน้าอย่างแกมีคนรักก็บุญแล้วบอกไว้ก่อนถ้าถ้าใครสงสัยพี่ต่อก็กดกันเข้ามาศูนย์หัวไข่
เอา ศู ศูนย์หัวทำไมแกเป็นหนึ่งกับสองกันทำไมฉันเป็นศูนย์อ่า
แต่คงไม่ได้ระดับสามหรอกแกไม่ชอบฉันรู้แกไม่ชอบระดับสามแกต้องเป็นศูนย์
โอ้ยหมดเวลาแล้วทุกคนวางได้ อ่ะ
เรียบร้อยมาแล้วเป็นไงนี่เนี่ย
อ่ะมาดูกันอันนี้
ถ้าโหวตหมีก็กดหนึ่งโหวตเบนดี้กดสองโหวตเจ้าต่อตอปิโดไม่ต้องกดอ่าเพราะเจ้าต่อตอปิโดอยู่เหนือการกดเวลาทุกกฎเพราะว่าเจ้าต่อตอปิโดเป็นกฎไหลย้อนนี่กดกันเข้าไป
กดหนึ่งนี่กดสอง เบนดี้กล้องอยู่นี่ <laughs>
กดก็เป็นกดไหลย้อน
ฉันไม่ใช่กดไหลย้อนนะ
ชอบกินข้าวตอนกลางคืนก็จะเป็นกรดไหลย้อนตอนนี้แหละบอกไว้ก่อนเลย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมี
อะไรฮะ
เหมือนซามูไรเลยอะ
ซามูไรไหนไหนซามูไรฉันว่าเหมือนไอ้นี่มากกว่าโยดา
โยดาอ๋อโยดาภาพขึ้นสิจึง
โยดานี่โยดาเป็นไงเทพเจ้าเจไดโยดาเนี่ยโยดา
อ่า เอาละครับนี่คือ GMan ร่างอัปเกรดนะครับเป็นสีเหลืองเลยแล้วก็ใส่แว่นสุดเท่พร้อมกับหูฟังสุดเฟี้ยวนี่แล้วก็มีโล่กำบังด้านข้างด้วยนะครับไม่ให้ศัตรูยิงข้างๆได้
ว้าว ว้าว แอมวาร์ปไปเลยเป็นไงล่ะดูดิโอ้โห
อ่า
นี่เหลืองอ๋อยนะแกเนี่ยโอ้โหพลังบารมีขั้นสูงเลยนะเหลืองอ๋อยขนาดนี้เนี่ยฮะ
อ๋อ นี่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 
อะไร
ข้างล่างเนี่ยมันมีรูใส่อะไรก็ไม่รู้ใส่เหรียญ
แก
โอเคทุกคนมาดูกันว่าเจ้าหมีกับเบนดี้จะวาดได้ภายในหนึ่งนาทีไหมสามสองหนึ่ง
ไม่ไม่ได้หรอกฉันยอมแพ้แล้ว
ไปแล้วหนึ่งนาที
ไอ้แป๊บนึงตีก่อนดิโถ่เอ้ยยังไม่ทันวาดเลย
ยืด เอาแล้วเอาแล้วอันนี้วาดอะไรก่อนอ่ะเจ้าหมี
วงกลมหนึ่ง วงที่ฉันวาดก่อนวาดปืนก่อนจะได้ง่ายๆนี่หนึ่ง
วาดอาวุธก่อนเหรอ ปืนอ่าปืนมีทั้งหมดหกนะ
สอง สามใช่ปืนทั้งหมดหกแล้วก็มีบังด้วยหนึ่ง
อ่ะ ของเบนดี้ใส่แว่นก่อนเลยโอ้โหค่อยๆบรรจงนะเบนดี้
นี่ บังนี้ เข้าหัวมัน
แต่ว่าจะบอกเวลาว่าตอนนี้ยี่สิบแปดวิแล้ว
นี่ ว้ายยี่สิบแปดวิเหรอใครจะไปวาดทันนะบอกไว้ก่อน
ดีดี ดีให้ดูข้างๆใส่แว่นใส่แว่น
นี่เดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่ฟังด้วย
หูฟังด้วยหูฟังด้วยใส่แว่นด้วยเร็ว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 ต้องใส่แว่นนะใส่แว่นเป็นเอกลักษณ์มากอันนี้ใส่แว่นเรียบร้อยโอเคสี่สิบเจ็ดวิแล้วทุกคนโอ้เวลาประชันชิดมากตัวนี้ยากสุดๆนะครับเจ้าหวีเอาไงมีฐานยังฐานฐานข้างล่างฐานข้างล่างมียังหนึ่งนาทีหมดเวลา
ฟังด้วย ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาแล้วเสร็จแล้วนี่ไง
นี่ครับของเจ้าหมีนะครับเพื่อนๆดูกันเลยว่าเป็นยังไงนี่ของเจ้าหมีนะ
นี่เป็นไงเทเป้านี่มีหมดเลยมีเกือบทุกอย่าง
นี่ให้ดู อันนี้ อันนี้ อันนี้คือต้นฉบับและอันนี้เจ้าหมีวาดแล้วก็อันนี้ของเบนดี้อันนี้คือต้นฉบับ
อันนี้อะไรเนี่ยวอยี่เหรอวอยี่ล่างเมาเหล้าเหรอเป็นสีฮะเทเลทอบบี้ด้วยเป็นตรงนี้เป็นเทเลทอบบี้ด้วยอันนี้อะไรอ่ะมันเป็นพิงกี้วิงกี้หรือพิปปี้ฮะถ้าถามหน่อยเหมือนตัวละครในนั่นเลยอ่ะตัวละครในวันพีซอ่ะที่มันเป็นทามาทามาโกะอะไรนั่นน่ะ
อ๋อเหรอเอาภาพขึ้นมาสิจึง
ภาพขึ้นมาดิเนี่ยตัวละครที่มันเป็นไข่อ่ะตัวเนี้ยเนี่ยใช่เลยเนี่ย
โอ
ฮะ
้
เดี๋ยวมันจะแปลงร่างเป็นไก่ใช่ไหมเป็นดีฮะที่มันเป็นลูกน้องอ่ะ
เอาละครับนี่คือ GMan นะครับเป็นแบบว่า fan make นะครับที่ make ขึ้นมานะครับดูแต่ว่าเท่มากๆเลยดูวัยรุ่นนะครับเป็นไงดูปืนโหจะวาดได้ไหมเนี่ยหนึ่งนาที <laughs> ดูปืนเยอะมากๆเลย
เอ้ยไม่ต้องกี่อันเนี่ยเจ็ดข้างก็เจ็ดเจ็ดนี่แกจะบ้าเหรอฮะโอ้โห
ปืนกล มาดูกันว่าเจ้าหมีกับเบนดี้จะวาดทันไหมโอเคไปเลยฟืด
แตกแล้ว ดูจะวาดทันไหมเนี่ยอย่างว่าไฟเบอร์พังเลยเนี่ยดูแล้วดูโล่มันดิข้างหน้าเนี่ยดูดิอ่ะ
อ่ะมาดูฝั่งเบนดี้ก่อน เบนดี้วาดส้วมก่อนนะครับแล้วก็วาดปืน
ดูเนี่ย อ่ะหนึ่งแค่วงกลมนี่ก็ล่อกินทรัพยากรเยอะเนี่ยดูดิเห็นไหม
ดู วงกลมกี่อันเนี่ย
อ่ะดูดิ เจ็ดอันเนี่ยคิดดูกันอ่ะเนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ้าหมีมีตรงกลางด้วยอ่ะ
ดูดูดูอ่ะดูเนี่ย
ของเบนดี้โอ้โห นี่อะไรเนี่ยนี่มันเม็ดขนุนมัน
มีแว่นอีกแกจะบ้าไงใช้ใส่แว่นเนี่ยวาดแว่นให้แกปากแกก็ต้องยิ้มอีก
โอ้โห อะไรเนี่ย ใกล้แล้วนะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะทุกคน
อืม ทันก็แตกแล้วแหละบอกไว้ก่อนเลยโอ้โห
โอ้โห นี่อุ้ยข้างบน
ตายตายแล้ว
ข้างบนมีกระสุนด้วยเนี่ย
มีกระสุนอีกแกจะบ้าหรือไงโอ้โห
ยากมากแล้วใส่แว่น
มีอะไรเยอะแยะ แค่หนึ่งนาทีจะเอาอะไรนักหนามีตอนจะมีโดอยู่ข้างล่างแกจะบ้าหรือไง
สิบวิสิบวิเก้าแปด
ฮะ โอ้ไม่ต้องว่าอะไรแล้วเนี่ยดูดูเอาวาดยึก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 ให้หมดเลยอ่ะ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 ยึกยึกให้หมดเลย
เจ็ด หก ห้าสี่ สามสอง หนึ่ง หมดเวลา
เนี่ยเอาเป็นแอปแตกไปเลยอ่ะอ่ะจบอ่ะเอาไปแค่นี้แหละเนี่ยง่ายดีจบ
เออ นี่ เออนี่อะไรอ่ะ
อะไรก็มันมีอะไรเยอะแยะไปหมดมีทั้งเกาะทั้งพุ่มทั้งอะไรอะไฟเบอร์พลาสติกนี่ตอนที่มีโดยังมีเลยเนี่ยฮะปืนกลยังมีตั้งเจ็ดอันแล้วดูตรงนี้ยังไม่ได้คันว่าเลยมีปืนข้างหน้าอีกสี่อันนี่แกจะบ้าเหรอเทพเจ้าคนไหนจะวาดได้ฮะจะถามหน่อยฮะ
เออ ว่าฉันก็ไม่รู้อ่ะให้คนดูตัดสินมาว่าใครเอ่อวาดเหมือนเออเดี๋ยวใส่ไป
อันนี้แว่นอะไรเป็นพี่มันเป็นแว่นแบบจับจับเข้าใจแว่นแบบจับจับเนี่ยไม่ใช่แว่นเด็กเนิร์ดพี่
นี่ผอ
มันเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์หรือยังไงฮะฮะ
ผอที่ไหนเนี่ย
โอ้ที่ไหนพอโรงเรียนแถวไหนเนี่ยฮะแถวบ้านแกไงพอไม่ขนุนหรือไงฮะ
พอ ผอเป็น skibidi
นี่เม็ดอะไรอะ
โอ้เจ้าหวี
มัน
นี่แก
เม็ดน้อยหนาวฮะ
แกไม่ดูของแกเลยเนาะดูอะไรเนี่ย
ฮะ ของฉันยังดูดูของฉันแทบแตกแล้วข้างนั้นแล้วเนี่ยไม่รู้มันจะวาดยังไง
อ่ะมาดิมาดิ
มีเวลาแค่หนึ่งนาทีใครจะไปวาดได้
อ่ะ ออนคะแนนออนคะแนนเร็วมา
แฟนคลับทุกคนถ้ารักหมีก็อดหรือให้หมีนะว่าแทบตายวาดไม่ได้ด้วยเสียใจอ่ะดูสิ
อ่ะเบนดี้ออนบ้างเบนดี้
ไอ้ฮีฮีฮี ทุกคนทุกคนขอเบนดี้เองเบนดี้ไม่อยากพูดเบนดี้ได้ค่าแรงน้อยอะไรฮะฉันพากเป็นเสียงเบนดี้
เด
เนี่ยเบนดี้เนาะเบนดี้ เบนดี้หรอ เบนดี้หล่อตายอ่ะบอกไว้ก่อนเลย
เด
เบนดี้ขี้เกียจพูดเบนดี้เป็นเด็กไม่ดีเบนดี้ไม่เรียนหนังสือด้วยบอกไว้ก่อน
เด แกไม่ต้องพากให้เบนดี้แล้วโอ้โห
เอ้าฉันพากให้เบนดี้อยู่แป๊บนึงคนดูก็อยากได้ยินเสียงเบนดี้เบนดี้ไม่พูดฉันก็เลยต้องพากให้
ไม่ ไม่ต้องมาหลบหลัง
แกหันไปที่เบนดี้ดิอ่ะลงไปที่เบนดี้อ่ะ
ไม่ต้องหลบหลังฉันแล้ว
เบนดี้ไม่คิดถึงคนดูหรอกบอกไว้ก่อนเลยเบนดี้งอนใช่ไหมเบนดี้ฮะในใจเบนดี้คงบอก
แกใส่ไฟให้เบนดี้ทุกคนมาดูกันว่าเจ้าหมีใส่ไฟให้กับเบนดี้นะครับ
เบนเบนดี้ เบนดี้เบนดี้เบนดี้มันไม่คิดถึงคนดูนี่โหวตให้หมีเลยโหวตให้หมีเลยเข้าใจไหม
ร้ายมากเจ้าหมีร้ายมาก
เป็นไงนี่เป็นไงพูดไม่ได้อะดิบอกไว้ก่อนเลยบายบายพูดเล่นนะรักคนดูเบนดี้ก็รักคนดู
เออ ไปแล้วทุกคน ปิดคลิปแล้ว บาย
อ่ะอย่าเล่นอย่าเล่นนะนะกดไลค์ให้ด้วยบายบายครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็เจอกันอีกกับเบนดี้จะมาวาดให้คนดูใหม่วาดให้ท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกคนโอเคไหมบาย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 